สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับลูกปัดอีกแล้วนะคะ คันนี้เป็นคันที่เท่าไหร่ปัดนับไม่ถ้วนแล้วนะคะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ปัดเพิ่งแต่งเสร็จสดๆร้อนๆเลยตอนนี้อยู่ที่ร้านแต่งเลยนะคะ คันนี้ส่งมอบแบบด่วน ตอนนี้ยังเป็นโปรโมชั่นเดิมนะคะ คือฟรีชุดแต่งทั้งคันที่ปัดแต่งอยู่ตอนนี้ คันนี้เป็นกระบะตอนเดียวสี่คูณสี่นะคะ แต่งฟรีนะคะ แต่งฟรีตามโฆษณาไม่ได้เก็บตังค์ลูกค้าเพิ่มนะคะ ด้านหน้าคันนี้ลูกค้าอยากได้เป็นกันชนนะคะ กันชนหน้า กันชนหน้าสีดำเท่ๆหล่อๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวหนังสือ ไททันสีดำคันนี้รถสีขาวติดตัวหนังสือสีดำนะคะ แล้วก็กันชนหน้าเนี่ยค่ะ จะมีไฟตัดหมอกไฟ daylight ให้เรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้า นี่ติดไฟให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ส่วนยางจะเป็นยาง Maxxis อ่า ตัวนี้จะเป็นสอง สองสองเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก นะคะ ตัวนี้ อ่ะซุ้มล้อค่ะ เช่นเดิม คันนี้ก็จะติดสติกเกอร์ลายโคลนเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เป็นบันไดตะแกรงเหมือนเดิมนะคะ บันไดตะแกรงนะคะ แล้วก็ตัว อ่า roll bar พร้อม rack เช่นเคยเช่นเดิมนะคะ ตัวนี้อะไหล่กันชนหน้าที่เราเก็บเอาไว้ เราก็เก็บคืนลูกค้านะคะ เก็บคืนลูกค้า แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นกันชนท้ายนะคะ กันชนท้าย แข็งแรงสวยงามเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ อ่ะ รอบๆคันนะคะ คันนี้แต่งออกมาแล้วบอกเลยว่าสวยจริงๆ สวยมากๆนะคะ แล้วที่สำคัญคือลูกปัดแต่งให้ลูกค้าฟรีทุกคนนะคะ ฟรีถ้าเกิดอยากได้แบบนี้คือปัดทำให้ฟรี ซึ่งถ้าลูกค้าบางท่านนะคะ อยากได้แม็กหรือว่ายางลายอื่นที่ไม่ได้อยู่ในแคมเปญที่ปัดทำสามารถแจ้งปัดได้ว่าอยากได้ยางรุ่นไหนแบบไหน แล้วก็อาจจะต้องเอ่อมีส่วนต่างอื่นเพิ่มค่อยคุยกันทีหลังนะคะ แต่ถ้ารับตามนี้ก็คือแต่งฟรีตามนี้นะคะ ตอนนี้ยังฟรีอยู่นะ ยังไงก็เดี๋ยวลูกปัดทิ้งลิงก์เอาไว้ แล้วก็เบอร์โทรโทรมาสอบถามได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ลูกปัดไปก่อน วันนี้จะไปส่งที่อุดรค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่อุดรนะคะ นี่ค่ะ